ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัย V shape นะคะ ทรงจะดูสปอร์ตขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับหยงนิสสันกันทรลักษ์เช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้หยงจะพามาดูนิสสัน ALMERA ตัวเริ่มต้นของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นตัว EL ค่ะ ราคาเพียง 565,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นเดือน 9 ของเรานะคะ ดาวน์ 15%รับรถเพียง 19,999 บาท ค่างวดผ่อนอยู่ที่ 8,484 งวดนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้ค่างวดที่ถูกลงกว่านี้นะคะ ดาวน์ที่ 20%รับรถอยู่ที่ 49,999 บาทค่ะ ค่างวดอยู่ที่ 8,200 บาทค่ะ 84 งวดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเริ่มต้นจะได้อะไรบ้างนะคะ เข้ามาดูเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราได้ล้อแม็กตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ไฟโฉบเฉี่ยวนะคะ แบบไฮโดรเจนค่ะ กระจังหน้าด้านหน้านะคะ ออกแนวสปอร์ต รูปทรงบอดี้จะเหมือนกันตั้งแต่ตัวเริ่มต้นไปถึงตัวท็อปเลยค่ะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบค่ะ รับรองแรงแน่นอนค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ จะได้กระจกพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยว LED อยู่ที่กระจกเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไฟออกแบบใหม่นะคะโฉบเฉี่ยวทำให้ดูสวยงามขึ้นค่ะ พิเศษเลยนะคะกันชนท้ายของเรานะคะ เป็นลายคาร์บอนค่ะทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวทรงสปอร์ตมากขึ้นค่ะ ในตัวใส่สัมภาระนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะ แล้วก็เราจะมีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น EL ค่ะ พิเศษมากเลยค่ะ เดี๋ยวหยงจะพาเข้าไปดูภายในนะคะของตัวรุ่น EL ของเราว่ามีอะไรบ้างไปดูเลยค่ะ ที่จับประตูนะคะจะเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์นะคะเหมือนกันเลยนะคะ กระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งคนขับก็จะเป็นออโต้ค่ะ ภายในของเรานะคะจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัย V shape นะคะ ทรงจะดูสปอร์ตขึ้นค่ะ จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ วางสายรับสาย เพราะว่ารุ่นนี้ของเราจะมีบลูทูธตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยค่ะ ในส่วนของรุ่น EL นะคะ เราจะมีที่ชาร์จแบต 2 จุดค่ะ ด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังค่ะ จะมีด้วยกัน 2 จุดค่ะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบเครื่องเสียงนะคะ เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ในพวงมาลัยได้เลยนะคะ ระบบเครื่องปรับอากาศนะคะ จะเป็นแบบ manual นะคะ กระจกนะคะก็จะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ แล้วก็จะมีไฟหรี่สำหรับอ่านหนังสือนะคะ ตัวนี้ค่ะ ที่บังแดดด้านหน้านะคะ ก็จะมีกระจกให้ด้วยค่ะ ตรงนี้ค่ะ สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ค่ะ สะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวหยงจะพาไปดูผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ เชิญค่ะ ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ประตูด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า แล้วก็ที่จับประตูนะคะ ก็จะเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วสำหรับผู้โดยสารด้านข้างนะคะหยงลืมแจ้งไปนะคะ ในส่วนของรุ่น EL นะคะ เบาะของเราจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ จะทำให้นั่งสบายไม่เมื่อยล้านะคะ ผู้โดยสารก็จะมีที่ใส่สัมภาระนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยค่ะ อันนี้โอเคค่ะ เดี๋ยวหยงพาไปชมผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ที่ชาร์จแบตผู้โดยสารด้านหลังจะได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ไฟสำหรับอ่านหนังสือด้านหลังให้ด้วย ภายในตอนหลังค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ วางขาได้สบายมากค่ะ ไม่ติดเลยค่ะหยงสูง 170 นะคะ แต่ว่าก็ไม่เคยมีปัญหาในการนั่งเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนิสสัน ALMERA รุ่น EL นะคะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 565,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นเดือน 9 ของเรานะคะ รับรถเพียง 19,999 บาท ผ่อนอยู่ที่ 8,484 งวดนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อของนิสสันกันทรลักษ์ด้วยนะคะ เบอร์โทร 045-661-771 หรือว่าจะไปที่ช่อง YouTube Facebook เพจของเรานะคะนิสสันกันทรลักษ์ค่ะสำหรับ EP นี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ